เอาล่ะพวกคุณทั้งหลายก็อยู่กับช่วง เกมไม่ดังนะครับ ก็อยู่กับช่อง FUPUPA นะครับ ก็วันนี้มาเล่นเกมผีกันนะครับ ก็คือเกม School นะครับ ก็เป็นเกมผีแบบไหนมาดูกัน ซึ่งวันนี้เนี่ย ผมมิสเตอร์บีนะครับก็ เออ ยังไม่พูดทันขาดคำเลย
เฮ้ยอันนี้มีสอุ้ย
มิสเตอร์บีกรีแตกไอ้เหี้ย ยิมลุม
อุ้ยอุ้ยเจอเจอไฟฉายเจอไฟฉายบักไอ้เหี้ย
ฮะ ไหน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 อะไรครับอะไรครับไอ้มันฝรั่ง
ไฟฉายบักไฟฉายบักไฟฉายบัก
อะไรอะไร บักเหรอ โลบัก
ใช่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 บัก เหี้ยกินกินตัง
เขาไม่ได้ด้วยวะ ก่อนนะครับ
ไม่เจ็บ
ตอนนี้ห้องมาดูหลอนมากเลยอะเข้าไม่ได้สักห้องหนึ่งอะ
เราเราต้องมาอย่างนี้
ก็ผมมิสเตอร์บีนะครับถ้าคลิปนี้ผมกรี๊ดมากกว่าห้าครั้งผมจะให้เงินคนดูหนึ่งล้านดอลลาร์เข้าใจไหม
ไอ้เหี้ย กูหมดตัวพอดีอะใช่
<laughs> ล้านดอลลาร์สามล้านบาทมั้ง ไม่ใช่ดิน่าจะมากกว่านั้นมั้งเอาก็สามล้านดอลลาร์แหละทำได้อยู่
มันเยอะเยอะเยอะกว่านี้เยอะกว่านี้
ฮะ
สามสิบกว่าล้านสามสิบกว่าล้านอะ
เมื่อกี้กูมีตังค์ไหม
ไม่มีไงเราไม่บอกผมว่า
ไอ้เหี้ย หาทางเล่นเกมนี้อยู่พวกเราไม่รู้เลยเกมนี้แม่งเล่นยังไงอ่ะตอนเนี้ย
ไงมันบอกอยู่ได้หาแจอะไรเนี่ยเมเนเจอร์
กุญแจ หาเก็บหมีไม่ได้ หมีโลบักโอ้
เอ้เนี่ย โน้ต This is not a school
เฮ้ยกู เจอขี้ เฮ้ยกูเจอละ
ที่นี่ไม่ใช่โรงเรียน ใช่
อันนี้อันนี้อ่านว่าอะไรวะขอดูหน่อย
ชี้เองละ อ่านแล้วของ This is not a school
นี่พวกเรามาผิดโรงเรียนเหรอ
ใช่ไม่ This is not a school
แสดงว่าที่นี่ไม่ใช่โรงเรียนเพราะงั้นพวกกูอยู่ไหนก่อน
มั่วแล้ว เราเราอยู่บ้านครับ
ไอ้เหี้ยมึงกลัวเลยกวนตีกูชิบหายไอ้เหี้ย
เราไปเขียนว่า this is not a school ไอ้ที่มั่วละ This is not a school
ที่นี่ไม่ใช่โรงเรียนเนี่ย
you know
เราต้องสแกนแน่นอนแหละเชื่อผม ไม่โดนว่ะ
เฮ้ยนั่งนั่งไว้แต่ไหนไปสายปักแก
ไม่โดนโดน jump scare เนี่ย
เจอเจออะไรชี้เจออะไรเจออะไร
ว่าแปลก เจอกุญแจว่ะ
อะไรโอ้ยคาร์บีอยู่นู่นเลยนะ
เจอผีแน่ๆเชื่อกู เจอแน่ๆเพลงมันเริ่มบิวแล้วน้อง เชื่อเราด้วยอันนี้เอาเราขนลุกจริงๆเลยนะเนี่ยอันนี้เอาจริงๆเราเริ่มขนลุกแล้วนะ ต้องเจอผีแล้วล่ะ อันนี้ไง เอาจริงๆนะเกมผีเราบอกไม่น่ากลัวขนาดนั้นหรอกเชื่อกู เกมผีเราบอกเราบอกไม่น่ากลัวขนาดนั้นหรอกเชื่อเราได้
Find the gym key
ถามจริง หากุญแจหาหากุญแจไปหากุญแจมาเพื่อ
เจอยัง เพื่ออะไรในเกม
เออกูกูกูก็งงเหมือนกันเพื่ออะไรวะ
ไปเราเล่นไปเรื่อย
เออ
เดี๋ยวก็รู้เอง
อย่าถามอะไรมากดิก็รู้อะ
ตามเลยลำเลยตากล้องตากล้องนำเลย
ตากล้องตากล้อง cameraman เนี่ย โดนแน่นอนใช่ไหมโดนแน่ไหม ห้องดำๆอย่างนี้ใจไม่ดีเลยว่ะกู
เอาเว้ย I think they a tutor uh, looking around looking at wait what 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 choice what choice we do run away from school ออกไปแล้วระเบิด
I think the creator
ไป มันไม่ได้แปลว่าระเบิด
สำรวจโรงเรียนต่อ
เขาให้ เอ็กซ์พอร์ตทำไมเราไม่วิ่งไปเลยอ่ะมันสำรวจต่อทำไม
ชอบไอ้เหี้ย พวกกูมาเพื่อแบบสำรวจสิ่งลี้ลับ
Hello.
เว้ย
โอเคกูใจไม่ดีละไอ้เหี้ยกูใจไม่ดีละ
น่ากลัวอันนี้คือน่ากลัวแหละจริง
คือหน้ากูไหนวะไอ้เหี้ย แล้วกูว่ากูกำลังจะตาย อ่ะแตกเลย หน้ากูตรงไหนวะ โอเคเลย
ไอ้ไอ้บอกแล้วให้วิ่งออกนอกโรงเรียน
เอาล่ะก็จบกันไปแล้วสำหรับเกมนี้นะครับ สรุปผมไม่ต้องแจกเงินครับ บ๊ายบาย